ประชาชนอยากจะรู้อะไรจากนักการเมืองท่านนี้
เอส กันตพงศ์บำรุงรัตน์พระเอกช่องเจ็ดวัย สามสิบหก ปี วูบหมดสติระหว่างการทำหน้าที่ เป็นตัวแทนถามคำถามจากชาวบ้าน ในงานบิ๊กดีเบตเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวทีกรุงเทพมหานคร ที่ลานพารากอนเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม ที่ทางช่องเจ็ดเป็นผู้จัดขึ้น ระหว่างที่นำตัวพระเอกหนุ่มส่งโรงพยาบาล เกิดหัวใจหยุดเต้น ซึ่งแพทย์ที่อยู่ในงานได้ปั๊มหัวใจขึ้นมาได้ และนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน ซึ่งจนตอนนี้พระเอกหนุ่มก็ยังไม่รู้สึกตัว และอาการยังน่าเป็นห่วงโดยเรื่องนี้ทางผู้จัดการส่วนตัวของพระเอกหนุ่มเผยว่า เอส กันตพงศ์กำลังอยู่ระหว่างการรักษาตัว แต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าป่วยเพราะสาเหตุใด ผู้จัดการเปิดใจกับผู้สื่อข่าวด้วยเสียงสั่นเครือว่า ตลอดชีวิตพระเอกหนุ่มสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว อยู่ๆมาเกิดเหตุแบบนี้จึงรู้สึกเป็นห่วง โดยแพทย์ยังตอบไม่ได้ว่าอาการจะดีขึ้นเมื่อไหร่ ส่วนงานทั้งหมดของเอสที่รับไว้แล้ว ทั้งที่นราธิวาสและประเทศฟิลิปปินส์ก็ต้องยกเลิกทั้งหมดไปก่อน ตอนนี้ตนก็ได้มาอยู่เป็นเพื่อนกับภรรยาของพระเอกหนุ่มที่มาเฝ้าอาการของสามีอย่างใกล้ชิดด้านคริสติน่าวิงเคลอร์ภรรยาชาวเยอรมนีของพระเอกหนุ่ม ได้โพสต์ ไอ จี Story ข้อความว่า Please keep us in your prayer we can fight this ที่รัก you are strong โปรดช่วยกันอธิษฐานให้พวกเราด้วย เราต้องสู้มันนะที่รัก คุณแข็งแรงอยู่แล้ว ซึ่งใน ไอ จี ของ เอส กันตพงศ์มีเพื่อนๆนักแสดงเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้นักแสดงหนุ่มเป็นจำนวนมาก อาทิปุ๊กลุกฝนทิพย์ ตักมยุรา นิววงศกร กระติ๊บชวันกร นุชนุสบา แหม่มสุริวิภาสำหรับอาการล่าสุดของเอส กันตพงศ์ทางช่องเจ็ดต้นสังกัดได้แจ้งผ่านทางรายการเที่ยงบันเทิงสดวันนี้ ตอนนี้ร่างกายของเอส กันตพงศ์มีการตอบสนองต่อการรักษา ส่วนการคืบหน้าต่างๆจะอัปเดตเป็นระยะอีกครั้ง เอส กันตพงศ์เป็นพระเอกเบอร์ต้นๆของช่องเจ็ด และขึ้นชื่อว่าเป็นนักแสดงมากความสามารถ ทั้งดราม่า พีเรียด และแอคชั่น เริ่มเข้าวงการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยบทบาทคุณปราณในละครเรื่อง คุณชายตามระเบิด หลังจากนั้นเอส กันตพงศ์ก็มีงานแสดงอย่างต่อเนื่องนอกจากฝีมือการแสดงที่ได้รับการยอมรับแล้ว เอส กันตพงศ์ยังได้รับเป็นพิธีกรในหลายรายการ จนล่าสุดรับหน้าที่เป็นพิธีกรรายการคิดพูดทำ เป็นรายการเฉพาะกิจในช่วงก่อนการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทยเป็นการทั่วไป พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกทั้ง เอส กันตพงศ์ยังรับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนาม ไปสัมภาษณ์หัวหน้าพรรคการเมืองต่างๆ ถึงการเลือกตั้งและนโยบายของพรรค รวมถึงแนวทางการแก้ปัญหาบ้านเมือง ซึ่ง เอส กันตพงศ์ทำได้ออกมาดีมาก จนหลายคนต่างพากันชื่นชมในความสามารถรอบด้านของนักแสดงหนุ่ม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะ แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ